สวัสดีครับ เจอคลิปนี้นะครับ ดรอาร์ม จะให้ดูการอัดบรรจุด้วยเครื่องอัดบรรจุดิจิตอลนะครับ น้ำหนักถังเปล่า สิบหกจุดศูนย์ เห็นนะครับ สิบหกจุดศูนย์ น้ำหนักสุทธิแก๊สที่ลงไปในถัง สิบห้า กิโลนะครับ ผมกดปื๊ด ปื๊บ ปื๊บ จ่ายครับ ขณะนี้แรงดันนะครับ ที่กำลังอัดบรรจุอยู่จะเห็นนะครับ เอาง่ายๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ อัดบรรจุลงตรงนี้ถังเปล่า สิบห้า กิโล ประทานโทษน้ำหนักสุทธิ สิบห้า กิโล ถังเปล่า สิบหก รวมเป็น สามสิบเอ็ด กิโลกรัม เราอยากจะทดสอบว่าหลังจากที่ ได้อัดบรรจุลงไปเรียบร้อยแล้ว แรงดันที่นะครับจากถังสู่เครื่อง วัดทดสอบของเราเนี่ยจะอยู่แรงดันค่าอ่านได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นปกตินะครับ โชว์ให้เห็นนะครับพิสูจน์ให้เห็นว่า แรงไม่แรงอัดบรรจุมาจากโรงงานเลย นะครับ เห็นนะครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว เห็นนะครับ พนักงาน เป็นแมนนวลนะครับปิดปั๊มด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราทดสอบอีกทีตามมาตรฐานของเราก็คือการ คิว ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมนะครับ พร้อมยกครับ แถมให้ ร้อยกรัม หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมเลยครับ พอเราเซตค่าหนึ่งไว้เขาเรียกว่า compensate ค่าชดเชยอันนี้ให้กับผู้บริโภคเลยนะครับ แต่ราคาปกติครับ มาดูครับ ผมทำเองเลย ดูค่าที่อ่านนะครับ เห็นนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราอัดไปที่ประมาณ เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ผมเชื่อมต่อระบบนะครับ ผมเชื่อมต่อระบบนะครับ เห็นนะครับ ให้อยู่นิ่ง ครับ แรงดันอันเล็ก นะครับจะอ่านได้ประมาณ นี่ฮะ เก้าสิบห้า ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นะครับ ถ้าทายไม่ผิดแรงดันอันใหญ่ นะครับได้ประมาณเก้าสิบหก ปอนด์ต่อตารางนิ้ว เท่ากันครับ ไม่หนีกันนะครับ อย่างที่ผมอธิบายเมื่อเช้าเป็นหลักการของวิชาเครื่องมือวัดหรือ instrument เปอร์เซ็นต์ เอฟ เอส full of scale เห็นนะครับ เราอัดมา หนึ่งร้อยหกสิบ มาลงถังนะครับ มีกลไก mechanism มีวาล์วมีเกลียว มีตัวเซตในเรื่องของแรงดันที่ออกมาใช้ ก็คือประมาณ ร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ไม่มีครับที่จะออกมาเป็น เจ็ดสิบ ปอนด์ ห้าสิบ ปอนด์ ยกเว้นใช้ไปแล้วบางส่วน คลิปนี้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาที่แก๊สจากโรงบรรจุก๊าซหุงต้ม WEC ไม่แรงหรืออัดแรงดันไม่มี ตอบโจทย์นะครับ ขอบคุณครับ